สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ พี่น้อง อี พี นี้ลูกน้ำสิมาเว้าพื้นพ่อใหญ่ยงยุทธ ลูกน้ำสิมาเว้าพื้นพ่อใหญ่ยุทธกับแม่ใหญ่ติ่งให้พี่น้องฟัง เว้าพื้นเรื่องหยังวะติเรามีหยังให้เว้าพื้น รายการคุยข่าววงใน รายการคุยข่าววงใน ส่วนลูกน้ำผู้สาวขาเลาะเป็นรายการคุยข่าววงนอก อี พี นี้ รายการรายการคุยข่าววงในอีหยังวะติ พี่น้องทุกมื้อทุกเช้า เวลาเก้าโมงเช้าของทุกๆวันจะเป็นรายการคุยข่าววงใน ทุกๆคนผู้ใดเข้าไปฟังพ่อใหญ่ยุทธไลฟ์สดขณะกำลังขับรถ ขับรถไปเว้าไลฟ์สดไป ผู้ใดเว้าผู้ใดอ่านคอมเมนต์ว่าติแม่ใหญ่ติ๋งแม่ใหญ่รจนาแม่ใหญ่ปู ลูกน้ำเบิ่งตั้งเบิ่งตั้งแต่แรกๆรายการนี้แต่ก่อนมีคนเบิ่งเวลาเลาไลฟ์สดบ่ทันได้มีอุ๋งอิ๋งน่ะคนเบิ่งไลฟ์สดเลาประมาณบ่ถึงร้อยคนบ่ถึงร้อยคน ปัจจุบัน ตั้งแต่มีอุ๋งอิ๋งเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนเบิ่งบ่ต่ำกว่าหลักพัน ทุกมื้อมื้อใดมีกระแสแหน่มื้อใดมีกระแสนางเอกตกฮ้านแหน่โตนฮ้านแหน่พระเอกตกฮ้านโตนฮ้านแหน่นี่โอ๊ยคนเบิ่งบ่ต่ำกว่าหลักหมื่นไลฟ์สดนั่นเป็นรายการข่าวข่าวสดข่าวคุยพี่น้องเข้าไปนี่สิได้เห็นได้เห็นได้หลายหลายหลายอย่างเลยค่ะ ครบรสครบรสหยังวะติยามมื้อเช้ามีดราม่าบ่มีช่องพ่อใหญ่ยุทธนี่เวลาไลฟ์สดคุยข่าววงในสิบ่มีเลยค่ะคำว่าดราม่าดราม่าอันดับแรก อันดับที่สองตามหาคน ผู้นั้นไปไสผู้นี้ไปไสผู้นั้นบ่คือบ่เห็นผู้นี้คือบ่เห็น คือบ่เห็นผู้นี้มาคือบ่เห็นผู้นั้นขึ้นถามหากันล่ะทีนี้ซุมื้อพี่น้อง ทุกมื้ออีหลีแล้วก็อันที่สองค่ะ อันที่สองคือสายป่วน แต่ละมื้อแต่ละวันบ่มีหยังทุกมื้อสายป่วนเออคอมเมนต์ใดเป็นป่วนๆคือจั่งคนบ่เต็มบาทนี่ล่ะมาคอมเมนต์เพิ่นน่ะเออ เอฟ ซี ที่อ่านคอมเมนต์ก็ว่าเอามันบอกไปพ่อเอามันออกไปพ่อจั่งซี้เออแม่ใหญ่ติ่งเลาก็อ่าน อันใดเจออ่านถูกด่าแหน่แล้วก็แล้วก็ไปแล้วเด้บัดทีนี้แล้วก็ใจร้ายเด้บัดทีนี้เห็นบ่ค่ะพี่น้องเนี่ยสังเกตคนมองคนนั่งอยู่ทางข้างบัดทีนี้พี่น้องแนมไปเบิ่งคนนั่งอยู่ทางข้าง ผู้คอหักปาดปลาทู ผู้นอนคอหักแม่ใหญ่รจนา ทุกมื้อเลยบรรยากาศกำลังไลฟ์สดช่วงคุยข่าววงในคือขับรถ มื้อใดบ่มีดราม่าบ่แม่นช่องพ่อใหญ่ยุทธบ่แม่นรายการคุยข่าววงในคุยข่าววงนอก แต่ละมื้อทุกมื้อแรงแล้วก็อั่นตามหาคนสงสัยลูกน้ำสิได้เปลี่ยนช่องแล้วล่ะไอ้บ้านรักพ่อยงยุทธเป็นบ้านหยังเกาะบ้านนำหาคนพ่อใหญ่จากช่องพ่อใหญ่ยุทธสงสัยสิประมาณนั้นนะคะ แต่ละวันแต่ละมื้อโอ๊ยอันอันอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่น้องกาแฟค่ะเลี้ยงกาแฟแหน่ผู้นั้นเลี้ยงกาแฟแหน่ผู้นี้เลี้ยงกาแฟแหน่เอออันนี้ก็พ้อซุมื้อค่ะ แต่ว่าที่ประเด็นก็คือรายการคุยข่าววงในมันก็มีทั้งสาระ มีแต่แนวแนวสาระมีแต่แนวแบบเอ่อเว้าข่าวสารข้างในวงการหมอลำเนาะค่ะว่าข้างในเป็นจั่งใดมีข่าวสารอิหยังมาแจ้งพี่แจ้งน้องเพิ่นก็สิมาแจ้งก็ถือว่าเป็นรายการของคนในวงการหมอลำที่อยู่ข้างในเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็ออกมาเป็นข่าวสารก็ถือว่ามีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อพี่ต่อทุกคนนะคะเราสามารถได้รับรู้ได้ว่าเออแต่ละมื้อแต่ละวันมีข่าวอิหยังแหน่นะคะนะคะบ่ว่าสิเป็นข่าวสารจากทางอื่นอื่นนะคะ เกี่ยวกับวงการหมอลำเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ในรายการนี้มีเบิดซุอย่างค่ะพ่อใหญ่โจเฮ็ดอิหยังพ่อใหญ่นนท์เฮ็ดอิหยังอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮ็ดอิหยังคือสิได้รู้ในช่องนั้นเลยค่ะดราม่าอิหยังแหน่ผู้ใดเป็นหยังผู้ใดป่วยผู้ใดถูกจับผู้ใดมีอิหยังเนี่ยคือในข่าวช่องพ่อใหญ่ยุทธนี่มีซุมื้อค่ะ อืมจั่งล่าสุดเมื่อกี้อั่นแม่ครัวที่เข้ามาใหม่ มีหมายมีหมายเรียกแม่นแม่นค่ะมีหมายจับ อันนี้ก็เลยก็ถือว่าเป็นข่าวข่าวสารในวงในอีกเทื่อหนึ่งเมื่อกี้แต่พวกเราเนี่ยบางคนถ้าบ่ได้ติดตามสิบ่รู้นะคะ แต่ผู้ใดได้เบิ่งช่องพ่อใหญ่ยุทธนี่สิรู้เบิดซุเรื่องนะคะ ยกเว้นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเจ้าของที่บ่รู้อ่านี่หลายเรื่องค่ะในรายการของพ่อใหญ่ยุทธมีครบรสห่าลางมื้อเลาก็ร้องเพลงจีบกันกับเมียเลาอยู่ดอกห่าลางมื้อร้องเพลงจีบกันกับเมียเลา แต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้ย สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิม <laughs> ประจำทุกมื้อทุกวัน มาลางมื้อก็จ่มเด้อพี่น้อง ห่าลางมื้อก็จ่มว่าคลิปคือบ่เด้ง คนคือบ่เบิ่ง ถ่ายคลิปอิหยังไปคนคือบ่เบิ่ง คนติดตามเป็นแสนแล้วคนคือเบิ่งน้อยแท้ เบิ่งคลิปให้แม่แหน่ล่ะ เออ มันคือบ่แจ้งเตือนค่ะ อันนี้ประจำค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งให้เลาแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดมาเบิ่งช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะนี่ก็ เบิ่งให้เลานำแหน่ เบิ่งให้เลาแล้วไปติดตามช่องเลาแล้วก็มาติดตามช่องนี้ให้นำแหน่ ก็ถือว่าลูกน้ำก็เป็นลูกสาวคนหนึ่งของเพิ่น นะคะ เป็นลูกเป็นลูกสาว นะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าสิมาเว้าสู่จ๋าฟังว่าเป็นไปจั่งใดมาจั่งใดลูกน้ำผู้สาวขาเลาะ จั่งค่อยได้ไปอยู่กับพ่อใหญ่ยุทธ จั่งค่อยหอบแนวอยากแนวกิน ไปสู่พ่อใหญ่ยุทธแม่ใหญ่ติ่ง แล้วก็ทีมงานตรงนั้นนะคะ มันมีที่มาที่ไปค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้าลูกน้ำสิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง นะคะ เริ่มต้นเกิดขึ้นจั่งใดกับบ้านฮักพ่อยงยุทธเพชรบ้านแพง ผู้ใดเป็นผู้ก่อตั้ง เอ่อ ผู้ใดเป็นผู้ดูแลในกลุ่มนั้นนะคะ ที่ไปที่มา มี มีที่ไปที่มาให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันแน่นอนค่ะ เอาไว้ อี พี หน้า เว้าไปหลายมันสิบ่มีแนวเว้า นะคะ คือจั่งพ่อใหญ่ช่องมังกรอีสานเพิ่นว่าล่ะ ยามใดสิอัดคลิปก็บ่รู้ มีแต่ว่าสิอัด มีแต่ว่าสิอั่นเว้าพื้นอั่นแอดมินบ้านขิวให้ฟังว่าซั้นว่า โทรมาสอบถามให้เราอยู่เดะพ่อใหญ่มังกรอีสานพ่อใหญ่คำผาน จนฮอดมื้อนี้ล่ะยังบ่ทันได้เห็นอยู่นี่ ยังบ่ทันได้เห็นส่งข่าวอยู่นี่พี่น้อง นะคะ โอเค พี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ไว้ เดี๋ยว อี พี หน้าลูกน้ำสิมาเว้าพื้นอีกนะคะ ผู้ใดเป็นตาเว้าพื้นเดี๋ยวสิมาเว้าพื้นให้เบิดซุคนเลยค่ะ คนในวงนั้นน่ะ นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ